สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS สำนักแรงงานสัมพันธ์ขอนำเสนอข่าวเด่นประจำสัปดาห์ไปรับชมกันเลยค่ะ วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่สำนักแรงงานสัมพันธ์ ร่วมสังเกตการณ์กรณีผู้แทนสหภาพแรงงานโคบุนชิ สหภาพแรงงานเดนคา สหภาพแรงงานรอนด้า สหภาพแรงงานสยามซอไซ สหภาพแรงงานฟอกย้อมนำบุญ สหภาพแรงงานอุตสาหกรรมฟอกย้อม สหภาพแรงงานนมมะลิจำนวนประมาณ หกสิบ คน เข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เพื่อมอบกระเช้าสวัสดีปีใหม่ ณ ห้องประชุมจอมพลป.พิบูลสงคราม วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เจ้าหน้าที่สำนักแรงงานสัมพันธ์ ได้ร่วมสังเกตการณ์กรณีสหภาพแรงงานธนาคารกรุงเทพ นำโดยนายบัณฑิตจันแก้วแร่ ได้นัดหมายสมาชิกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน เพื่อชี้แจงความคืบหน้าการเจรจาข้อเรียกร้องกับนายจ้าง พร้อมทั้งรับฟังข้อเสนอแนะจากสมาชิก ณ บริเวณลานด้านหน้าธนาคารกรุงเทพสำนักงานใหญ่ ซึ่งการชุมนุมเป็นไปด้วยความเรียบร้อย และยุติการชุมนุมในเวลา สิบแปดนาฬิกา วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ให้การต้อนรับประธานสภาองค์การลูกจ้างแรงงานยานยนต์แห่งประเทศไทย ประธานสภาองค์การลูกจ้างสภาแรงงานอุตสาหกรรมเอกชน ประธานสภาองค์การนายจ้าง การเกษตรธุรกิจอุตสาหกรรม พร้อมสมาชิกและพนักงานองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ เข้าพบอวยพรปีใหม่ และหารือประเด็นปัญหาด้านแรงงาน การให้ความช่วยเหลือกลุ่มผู้ใช้แรงงานในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ผลงานในภาพรวมที่กระทรวงแรงงานดำเนินการในปีที่ผ่านมา โดยมีนางสาวรัตน์เกล้าชวลิต ผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักแรงงานสัมพันธ์ เข้าร่วมณห้องจตุมงคลชั้นหกกระทรวงแรงงาน และรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา พนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงาน ได้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทแรงงานและข้อขัดแย้ง สังเกตการชุมนุม และติดตามสถานการณ์ชุมนุมของสหภาพแรงงาน ในสถานประกอบกิจการในจังหวัดชลบุรี และกรุงเทพมหานคร และได้ดำเนินการไกล่เกลี่ยข้อขัดแย้งจำนวนหกแห่ง ท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ที่เว็บไซต์และ Facebook สำนักแรงงานสัมพันธ์ YouTube แรงงานสัมพันธ์ News อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สำนักแรงงานสัมพันธ์เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ยึดมั่นหลักสุจริตใจ สวัสดีค่ะ